อาจารย์มาขอบารมีพระพิฆเนศนะคะ ขอให้อาจารย์ได้ทำนายทายทักสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เนาะนะคะ วันนี้วันที่2ธันวาขอให้ทำนายได้อย่างแม่นยำเนาะไพ่ใบแรกที่อาจารย์หยิบได้นะคะ เป็นไพ่ของ7ถ้วยไพ่ใบที่2นะคะ เป็นอัศวินถือถ้วยไพ่ใบที่3นะคะ เป็นไพ่ของกษัตริย์ถือเหรียญนะคะโอ้โหวันศุกร์นี้โชคดีมากเลยนะคะ7ถ้วยเป็นไพ่ของจินตนาการเนาะนะคะบางคนก็บอกเป็นภาพลวงตาแต่จริงๆมันเป็นจินตนาการหรือสิ่งที่เรากำลังจะคิดนะคะอัศวินถือถ้วยคืออะไรอาจจะมีคนมาจีบมารักใคร่ชอบพอแล้วเนาะนะคะ อาจจะหมายถึงว่ามีคนมาหานะคะ คนมีแฟนเนาะนะคะ อาจจะมีแฟนมาหานะคะ กษัตริย์ถือถ้วยคืออะไรเงินทองเห็นไหมนะคะ อาจจะหมายถึงว่าวันนี้โชคดีทั้งหมดเลยมีคนพาไปเลี้ยงข้าวก็ได้นะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่พาไปเลี้ยงข้าวเนาะอาจจะเป็นครอบครัวของแฟนก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะคล้ายๆกับเจ้านายก็ได้นะเพราะบางคนยังทำงานนะคะวันเสาร์ทำงานก็นะคะเจ้านายพาไปเลี้ยงข้าวนะไปไหนไปกับใครนะคะ ไปกับคนรู้ใจค่ะนะคะบางคนมีแฟนมีในแฟนในออฟฟิศในที่ทำงานนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของ7ถ้วยก็เป็นไพ่ของเขาเรียกจินตนาการหรือภาพลวงตาหรือว่าเป็นสิ่งที่เราคาดคิดมาก่อนแม้เป็นในฝันเลยนะเนี่ยฝันว่าจะไปทานข้าวกับแฟนโอ้แล้วมีคนเลี้ยงสตังก็ไม่ต้องเสียนะคะอิ่มจังตังอยู่ครบนะคะและยังได้ไปกับคนที่ถูกใจอีกนะคะคนวันศุกร์วันนี้โชคดีมากเลยนะคะ ขออวยพรให้คนวันศุกร์นะโชคดีทั้งวันเลยนะคะขอบคุณค่ะ